Is my own life Channel สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่งานนมัสการวัดพระแท่นศิลาอาสน์นะครับ วัดพระยืนพุทธบาทยุคน วัดพระนอนพุทธไสยญาตินะครับ มากันในแหล่ง เสื้อผ้าอาภรณ์นะครับ นะพรมเช็ดเท้า มาเลยทีเดียวนะครับ หมอน เสื้อผ้าต่างๆนะฮะชุดวอร์ม นะ เสื้อผ้าต่างๆกันแล้วกันนะครับ จะอธิบายมากมายนะครับ ดูที่ภาพกันแล้วกันนะครับ เสื้อผ้านี่เยอะจริงๆนะครับ เป็นการเย็บ ตัด แบบโรงงานแบบ ช่าง พื้นบ้านนะฮะ ผ้าโหล นะครับ เสื้อกางเกง ผ้าถุง นะฮะ อะไรนะพรมเช็ดเท้าอะไรบ้างนะ นะชุดลายพรางก็มีนะครับ แบบทหารนะฮะ เป็นเต็นท์คุมรถ เต็นท์กันแดดม่าน นะครับ มีทุกระดับ ราคานะฮะ เยอะจริงๆนะครับ ไม่มีเงินจะซื้อหวัดไหวนะครับ เสื้อผ้า ผู้สูงอายุชุดนอน ผ้าขาวม้า กางเกงขาสั้น ยกทรง อะไรบ้างล่ะนะฮะโอ้ยเยอะแยะมากมายอธิบายไม่ถูกไม่ต้องเลยทีเดียวนะครับ มันเยอะจริงๆนะฮะ <laughs> นำภาพมาให้ดู ใน คลิปนี้นะครับ ก็ว่าเยอะแล้วยังจะมีคลิปหน้าคลิปหน้าอีกนะครับ เสื้อผ้าข้าวของโอ้ยเยอะแยะครับ ถ่ายวิดีโอนี่ไม่หวาดไม่ไหวเลยทีเดียวนะฮะ กับงานนมัสการพระแท่นนะฮะ งานประจำปีนะครับ ทุกปีก็จะมี สินค้า มาจำหน่ายกันอย่างนี้แหละนะครับ แหล่งสินค้านานาชนิด อันนี้ผ้ามะฮ่อมนะฮะ สินค้าก็จะมีมาจากจังหวัดแพร่บ้างนะครับ จังหวัดสุโขทัยนะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์ หรือว่าจะเป็นส่วนกลางนะฮะ ก็มีมาจำหน่ายกันนะครับ เสื้อผ้าอาภรณ์นะฮะ ธรรมดา หรือว่าสวยงามนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ ห้าสิบ <coughs> สามตัวร้อยอะไรก็ว่ากันไปนะครับ มีเยอะจริงๆนะฮะ พามาให้ชมกันในส่วนหนึ่งนะครับ ของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวมีคลิปหน้ามาให้ดูกันต่อไปว่ามีอะไรมา จำหน่ายกันบ้างนะครับ เอามาให้ดูกันบ้างนะครับ ในคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
หลายองค์หลายท่านมาเป็นประธานนั่งปลุกเสกเจริญจิตตภาวนาในสถานที่ใดที่หนึ่งในวัดประเทศไทยนี้ขอเลยว่ามันจะหาว่าพระหน้าด้านจะได้เอาสายสร้อยห้อยคอเนี่ยไปห้อยคอ